True Sphere สวัสดีครับ Ratchata Sukrasuriya Business Consultant ประจำสาขา True Sphere Central Plaza นครราชสีมา ขออนุญาตนำส่ง Live Demo รอบประจำวันที่ สิบสาม เมษายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ในหัวข้อเรื่องแนะนำจุดเด่นพร้อมประโยชน์ของ mesh wifi หก ให้น่าสนใจและเห็นภาพอย่างชัดเจน ขออนุญาตครับ สวัสดีครับคุณพี่และคุณผู้ชาย วันนี้ Sphere Back ครับ มีความยินดีเป็นอย่างยิ่งที่จะมาแนะนำอุปกรณ์เสริมให้กับอินเทอร์เน็ตบ้านของท่าน เพื่อที่จะใช้งานได้อย่างลื่นไหลและก็ครอบคลุมในบ้านได้มากยิ่งขึ้นครับ ครับ และที่คุณพี่และคุณผู้ชายเห็นทางด้านซ้ายมือของ Sphere Back ครับ จะเป็นในส่วนของโปรโมชั่นพร้อมอุปกรณ์เสริมที่เรียกว่า กล่องกระจายสัญญาณหรือ mesh wifi หก ครับ คุณพี่และคุณผู้ชายครับ เคยหรือไม่ครับ ในเวลาที่เราใช้งานอินเทอร์เน็ตบ้านครับ เวลาที่เราเดินออกห่างจากตัวเราเตอร์หรือกล่องกระจายสัญญาณ จะรู้สึกหรือสัมผัสได้นะครับ ว่าการใช้งานอินเทอร์เน็ตของเรามีประสิทธิภาพที่ลดน้อยลง ในวันนี้ครับ เพียงแค่คุณผู้หญิงและคุณผู้ชายครับ มีบริการอินเทอร์เน็ต True รายเดือนนะครับ โดยการที่มีแพ็กเกจนะครับ หรือสมัครแพ็กเกจตั้งแต่ ห้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทขึ้นไป หรือลูกค้าใหม่ครับ ที่สมัครแพ็กเกจรายเดือน True Internet บ้านตั้งแต่ ห้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทขึ้นไป สามารถติดต่อรับสิทธิ์นะครับ ในส่วนของกล่องกระจายสัญญาณนะครับ mesh wifi หก นี้ครับ ได้ที่ True Sphere หรือที่ True Shop ทุกสาขาใกล้บ้านท่าน ซึ่งในส่วนของค่าใช้จ่ายนะครับ จะมีค่าใช้จ่ายเพิ่มเติมอยู่ที่ หนึ่งร้อย บาท ต่อ หนึ่ง จุด สามารถรับสิทธิ์ได้ทั้งหมด สอง จุด ต่อ หนึ่ง หมายเลขบริการ True Internet บ้านครับ ในส่วนของจุดเด่นของ กล่องกระจายสัญญาณนะครับ mesh wifi หก นี้นะครับผม สามารถให้คุณผู้หญิงและคุณผู้ชายครับ ใช้อินเทอร์เน็ตบ้านนะครับ ได้ทั่วทุกบริเวณบ้านมากยิ่งขึ้น ไม่ว่าท่านจะเดินไปทางไหนนะครับ ภายในบริเวณบ้านของท่าน ก็จะสามารถใช้งานไม่ว่าจะเป็นการดาวน์โหลด หรืออัปโหลด ได้อย่างมีประสิทธิภาพนะครับ และก็คงความเร็วของอินเทอร์เน็ตบ้านได้อย่างมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นครับ และนอกจากนั้นครับ กล่องกระจายสัญญาณ mesh wifi หก นี้ครับ ยังช่วยเลือกช่องสัญญาณที่ดีที่สุด และก็เร็วที่สุดให้กับท่านอีกด้วย แบบอัตโนมัติเลยนะครับ โดยที่ท่านไม่ต้องคอยไปกังวลใจในส่วนของการใช้งานนะครับ ว่าจะใช้งานในส่วนของตรงไหนแล้วพื้นที่ตรงไหนนะครับ แล้วมันจะรวดเร็วหรือไวนะครับ ในส่วนของตรงนี้นะครับ mesh wifi หก นี้นะครับ ก็สามารถที่จะช่วยในส่วนของการใช้งานให้กับท่านได้อย่างดีเยี่ยมครับ คุณพี่และคุณผู้ชายนะครับ สามารถที่จะตั้งนะครับ เอส เอส ไอ ดี นะครับ หรือเปลี่ยน password นะครับผมได้อย่าง real time ผ่านแอปพลิเคชันบนสมาร์ทโฟนของท่านนะครับ และนอกจากนั้นนะครับ คุณผู้หญิงและคุณผู้ชาย หากว่าท่านนะครับมีความกังวลใจนะครับ หากขึ้นไปชั้นสอง และจะสามารถใช้งานได้ไหม หรือชั้นอื่นๆนะครับ ก็จะสามารถใช้งานได้นะครับ ในส่วนของการติดตั้งอย่างง่ายดายมากขึ้นครับ เพียงแค่ท่านนะครับนำอุปกรณ์ mesh wifi เสริมนี้นะครับ ขึ้นไปชั้นสอง หรือชั้นอื่นๆนะครับ โดยการกล่องกระจายสัญญาณ mesh wifi หก นี้นะครับ จะจับสัญญาณ Wi-Fi และช่วยกระจายสัญญาณให้กับชั้นที่ท่านใช้งานนะครับผม ครับ และนี่คือคุณสมบัติคร่าวๆของ mesh wifi หก ครับ หากคุณผู้หญิงและคุณผู้ชายต้องการสอบถามข้อมูลเพิ่มเติม สามารถติดต่อได้ที่แบ็คครับ หรือที่ True Sphere สาขาเซ็นทรัลพลาซ่านครราชสีมา สำหรับวันนี้ Sphere Back ต้องขออนุญาตลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ